จอย ติตัส อดีตนางแบบดัง เรียกว่าเป็นอดีตนางแบบดังที่ลาวงการไปขายข้าวต้มสำหรับจอย ติตัส หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจหยุดขายข้าวต้มเดินทางไปตั้งหลักที่อเมริกาเพื่อหางานทำ โดยเธอได้เผยว่าสู้เพื่อโค้งสุดท้ายของชีวิต ตั้งเป้าหาเงินมาจุนเจือครอบครัว วันนี้เดินทางไปคนเดียวแล้วลูกชายจะตามมาอีกคนในอีกหนึ่งเดือน แต่อีกสามคนยังอยู่ที่ไทย และเมื่อแฟนๆถามว่าจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ จอยก็เผยว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะอยู่ยาวๆ เพราะเมืองไทยไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ขอให้ประเทศไทยรอดก็พอสงสารคุณพ่อคุณแม่ และต้องคิดถึงท่านมากแน่ๆ เพราะเราใช้ชีวิตด้วยกันมาตลอดจริงๆ ไม่อยากจากกันไกลขนาดนี้ แต่เราต้องอดทนกันก่อน ต้นเป็นคนสู้งานเกิดมาเป็นคนต้องสู้ อย่างอมืองอเท้าเดี๋ยวก็รอด และคิดว่าตัวเองจะสมหวัง เราไปสู้เอาดาบหน้า ไม่รู้ว่าอเมริกาตอนนี้ดีหรือไม่ดี แต่เชื่อว่าคงดีกว่าเมืองไทย ซึ่งต่อมาจอยก็ยังได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด และหลังจากที่เธอบินไปถึงอเมริกา จอยก็ได้ออกมาอัปเดตภาพบ้านพัก ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวแต่หลังใหญ่ และในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอยังได้ย้ายของเข้าบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมลงแคปชั่นว่า ย้ายของเข้าบ้านแล้วคงอีกสักพักหนึ่งถึงจะลงตัวดีใจสุดๆ